มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน โควิดวันนี้นะคะ ป่วย สองพัน ติดเข้าข่าย เอ ที เค กว่า สามพัน ค่ะ สบครายงานสถานการณ์เบื้องต้นนะคะ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า รายงานสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ประจำวัน บอกว่าเบื้องต้นนะคะ มีผู้ป่วยใหม่ สองพันสองร้อยสามสิบหก ราย ผู้ป่วยในประเทศ สองพันสองร้อยสามสิบห้า ราย ผู้ป่วยมาจากต่างประเทศ หนึ่ง ราย ผู้ป่วยสะสม สองล้านสองแสนแปดหมื่นแปดพันสามร้อยสี่สิบสอง ราย ตั้งแต่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หายป่วยกลับบ้านวันนี้นะคะ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสอง ราย หายป่วยสะสม สองล้านสองแสนแปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อยยี่สิบสอง ราย ตั้งแต่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้ป่วยที่กำลังรักษาตัวอยู่ สองหมื่นสองพันเจ็ดร้อยแปดสิบหก ราย วันนี้เสียชีวิตเพิ่ม สิบหก รายนะคะ เสียชีวิตสะสม แปดพันแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ราย ตั้งแต่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ จำนวนผู้ป่วยปอดอักเสบรักษาตัวในโรงพยาบาล หกร้อยสอง รายนะคะ แล้วก็ติดเชื้อเข้าข่าย เอ ที เค จำนวน สามพันหกร้อยสามสิบเจ็ด รายค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ